ปีพุทธศักราช 2497 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานทุนทรัพย์ที่ได้จากการฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์ เพื่อใช้ในการก่อสร้างตึกวชิราลงกรณ์ให้เป็นที่อยู่ของเด็กกำพร้า และเด็กที่ถูกทอดทิ้งของสภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเมตตาให้นำเด็กที่ได้รับการเลี้ยงดูเหล่านี้ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กๆอยู่เสมอ ทั้งยังทรงมีพระกรุณา มอบเด็กหลายราย ให้ข้าราชบริพารรับไปเลี้ยงดู ให้ความรัก ความอบอุ่น ประดุจคนในครอบครัว ทำให้เด็กๆเหล่านั้นได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เลี้ยงดูตนเอง และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคม พุทธศักราช 2522 มีประกาศใช้พระราชบัญญัติบุตรบุญธรรมในประเทศไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเด็กกำพร้าที่ตึกวชิราลงกรณ ทรงมีพระราชดำริว่า เด็กจะเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ จำเป็นต้องได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวผู้ให้กำเนิด และครอบครัวที่จะรับเด็กไปเลี้ยงเป็นบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2524